大家好 สวัสดีค่ะทุกคน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาจีน และอ้อม老师นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง 这是狗 นั่นก็แปลว่านี่คือสุนัขนั่นเองนะคะ มาดูที่ตัวแรกค่ะ 狗 狗 แปลว่าสุนัขนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ 猫 猫 แมวนั่นเองค่ะ นกค่ะ ภาษาจีนอ่านว่า เหนียว เหนียว ช้าง 大象 大象 熊猫 熊猫 หมีแพนด้า ทีนี้เรามาดูประโยคคำถามค่ะ ถ้า老师ถามว่า 这是什么 这是什么 แปลว่า นี่คืออะไร พูดตามดูค่ะ 这是什么 这是什么 เวลาเราตอบค่ะ เราก็ตอบว่า 这是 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 แปลว่านี่คือนั่นเอง แล้วเราก็เอาคำว่าสัตว์มาเติมด้านท้ายนั่นเองค่ะ 这是大象 ลองมาดูอีกภาพหนึ่งค่ะ คนถามก็จะถามว่า 这是什么 นี่คืออะไร คนตอบก็จะตอบว่า 这是狗 นี่คือสุนัขนั่นเองค่ะ เด็กๆ ลองดูที่ลูกศรนะคะ ถ้า老师ถามว่า 这是什么 นี่คืออะไร เด็กๆ ก็จะต้องตอบว่า 这是大象 นี่คือช้างนั่นเองค่ะ ชิ้นงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเลือกรูปสัตว์นะคะ จากใน 6 อย่างเนี่ย มาทั้งหมดนะคะ 3 ชนิดค่ะ แล้วมาถามตอบในรูปแบบ 这是什么 这是จุดๆๆ นะคะ ไม่ต้องเขียนตัวจีนนะคะ เขียนตัวเฉพาะตัวพินอิน คำแปลภาษาไทย วาดภาพ แล้วก็ระบายสีค่ะ น้องทำถามตอบถามตอบ 3 ชนิดนะคะ สำหรับวันนี้ 再见ค่ะ